ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องบอนสีบ้านป้านันเนาะวันนี้ป้านันจะมาทำคลิปแบ่งปันใบก้ามปูให้เพื่อนๆเนาะบางคนนะคะโทรมา ถามก็บอกว่ามีใบก้ามปูแบ่งไหมใช้ดินอะไรป้านันก็เลยแนะนำบอกว่าใช้ใบก้ามปูมีแบ่งขายไหมคะวันนี้ก็ป้านันก็มีพอได้แบ่งเนาะเพื่อนๆจ๋าแต่ก็ไม่เรียกว่ามากเนาะเพราะว่าป้านันเอาไว้ใช้แต่ก็พอมีแบ่งปันนะคะพอมีแบ่งปันก็ป้านันวันนี้จะมาให้นะคะ สำหรับถ้าคนโอนให้6โล150บาทนะคะสำหรับโอนนะคะแต่ถ้าสำหรับให้ไปเก็บปลายทางป้านันให้5โล150บาทนะคะเลือกเอาเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าป้านันอยากแนะนำให้เป็น โอนนะคะเพราะว่าค่าส่งมันแพงมากนะคะถ้า5โล150บาทถ้าใครโอนนะป้านันให้6โล150บาทเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าก็จะประมาณนี้เพื่อนๆได้ไปก็ไปใช้ได้เลยนะคะเพื่อนๆจ๋าเพราะว่าป้านันเก็บตั้งแต่ เดือน กุมภามีนานะคะเก็บมาตั้งแต่ที่ว่าช่วงที่ว่าเขาหล่นนะคะแล้วก็มากองแบบธรรมชาติเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าคือผุแล้วนะคะสามารถเอาไปปลูกได้เลยแค่ว่าเลือกก้านเลือกกิ่งมั่งนิดหน่อยนะคะเพราะป้านันไม่ได้เลือกนะคะเพื่อนๆจ๋าบางทีเขามีเศษฝักเศษกิ่งไม้อะไรประมาณนี้เนาะถ้านั่นนะป้านันก็จะคัดออกให้มั่งแต่ว่ามันไม่ถึงกับหมดนะคะก็เนี่ยเอาไปปลูกได้เลยนะคะเพื่อนๆจ๋ามันผุแล้วนะคะ เอาไปปลูกได้เลยเพราะป้านันก็ปลูกอย่างนี้เงาะไอบอนสีงามดีมากเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ5โล150บาทถ้าโอนให้6โล150บาทเลยนะคะ